มาแต่งหน้าลุคนี้กันค่ะ คลิปนี้อเมจะเริ่มตั้งแต่การลงสกินแคร์เลยนะคะ วงการ toner pad เข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้อเมใช้ของทอริเดนนะ อเมเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆ ก็จะขอเติมความชุ่มชื้นด้วยน้ำตบเพิ่มไปอีกนะคะ อเมใช้ของลานอสค่ะ ตัวนี้ใช้แทนมอยเจอไรเซอร์ได้เหมือนกันนะ และช่วงนี้ซุ่มใช้เซรั่มอยู่
เซรั่มของพี่เสือค่ะ ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวกระจกนะ ว้าวแต่ว่า ยังไม่เปิดขายเลยนะคะ เร็วๆนี้เจอกันค่ะ
และเซรั่มตัวนี้เป็นของเลอโฉม เห็นว่าเป็นเซรั่มสำหรับคนเป็นสิวก็เลยลองใช้ดูค่ะ
ลดรอยสิวค่ะ
ช่วงนี้อเมมีรอยสิวนะ ตัวนี้คือ scar gel มีขายในเซเว่น ใช้ดีนะทุกคนลองดูไปก็เป็นกันแดด
ต่อ
เอาจริงๆกันแดดอเมก็ใช้หลายตัวอยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้ใช้ของเคลียร์โนตเพราะว่าหาซื้อง่าย เนื้อกันแดดก็เป็นในแบบที่อเมชอบด้วย เสร็จแล้วจะเริ่มแต่งหน้าแล้วนะ ทุกคน corrector กับคอนซีลเลอร์มันเหมือนกันไหมคะ อเมใช้ตัวนี้แหละในการกลบรอยสิวแล้วก็ใต้ตา เป็นของ Beauty Lab นะคะ อเมใช้มานานแล้วอะดีมาก คลิปนี้บอกเลยนะว่าไม่มีสปอนเซอร์ ทุกอย่างที่เห็นใช้เองจริง ๆ ค่ะ อเมจะให้เพื่อนสาวใส่คอนแทคเลนส์ให้นะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนใส่ไว้เพราะกลัวจะเสียเวลา นานอยู่นะคะกว่าจะใส่ได้ วันนี้อเมอยากได้งานผิวที่ดูผ่อง ก็เลยจะใช้ cushion ของเดอร่าค่ะ ไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเพิ่มแล้วนะ cushion เดอร่าเนี่ยปกปิดดีนะคะ ไม่หนักผิวด้วยค่ะ อเมใช้มานานมากแล้วเหมือนกัน ล่าสุดรู้สึกว่ามันล้นๆไปหน่อย ก็เลยหยิบคอนซีลเลอร์ตัวนี้มา ทาไปจุดต่างๆ บนหน้า เพื่อหวังจะให้ดูมีมิติขึ้นค่ะ ก็ยังจะบอกทุกคนตลอดว่าอเมเนี่ยแต่งหน้าไม่เก่งนะ อันนี้คือแต่งตามใจตัวเองเลยอะพยายามให้ไปถึง finish look ให้ได้ และอันเนี้ยคือของเล่นใหม่ค่ะ เขาเป็นที่ทาตาแบบแท่งอะทุกคน อเมเห็นว่ามันเก๋ดีไม่เคยใช้ก็เลยลองสั่งมาดู ส่งจากจีนมาเลยนะทุกคนนานมากกว่าจะได้ แต่ใช้ดูแล้วก็ work อยู่นะคะ อยากให้ตาดูวิ้งกว่านี้ขอเติมอีกหน่อย ล่าสุดเพื่อนทักบอกว่าทำไมตาสีอ่อนจัง เพราะตาม ref เนี่ยตาของเขาเข้มมากเลยนะ เอาไงดีล่ะทุกคน อเมก็เอา contour มาถมตาเลยค่ะ อ่ะ เข้มขึ้นบ้างยัง ก็ถมไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะได้สีที่เราต้องการ จากนั้นอเมก็จะมาลงงานแก้ม พยายามไม่เอาสีเข้ม เพราะตอนนี้ตาของเราก็เข้มแล้ว ถ้าแก้มเข้มอีกไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนค่ะ ตอนนี้จะตรง ref ไหมไม่รู้ เอาตรงใจอเมไว้ก่อนละกัน ต่อไปดั้งอันน้อยนิดของเรา งัดมันขึ้นมาให้พุ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไฮไลท์มั่วๆ ไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นเลยค่ะอ่ะ เติมความวิ้งหน่อย สวยยังทุกคน เห็นเขา contour หน้าก็อยากทำบ้าง แต่ทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ปัดปัดไปก่อนเพื่อความสบายใจค่ะ นี่ไงทุกคนถือว่าได้ contour แล้วนะ ต่อไปคิ้ว หลายคนบอกว่าอเมไปสักคิ้วเถอะเพราะจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นมาก หลังจากถ่ายคลิปนี้ไปก็เริ่มคิดเรื่องการสักคิ้วแล้วค่ะ แล้วพยายามปัดมากอะขนคิ้วก็มีนิดเดียว ได้แค่นี้แหละ ต่อไปขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับอเม อันนี้คือตัดคลิปให้สั้นแล้วนะคะ อเมนั่งกรีดตาอยู่นานมาก อันหยังล้ำเหลือมันหยังมายากแต๊ว่า เช็ดจนปวดหางตาหมดแล้วค่ะ รอบนี้เท่าไม่เท่ากันจ้างมันละเนอะ หาความเป๊ะจากการแต่งหน้าของอเมไม่ได้จริงๆนะทุกคน มันตึงจะมีหั้นยัง แล้วคลิปเนี้ยอเมตั้งใจมากนะคะ หลายคนเห็นคลิป finish look แล้วบอกว่าสวยมาก โห อเมรู้สึกชื่นใจหายเหนื่อยเลยค่ะ เพราะความแต่งหน้าไม่เก่งของเราอะเนาะทุกคน มันก็เลยแต่งนาน ล่าสุดสลิดใค่ใส่ขนตาแหม ละติดก็บ่ใจ้จะจ้าง ซวมๆ อยู่หั้นนะจ๋นได้ กว่าจะติดได้แบบเนี้ยใช้เวลาอะละเหมือนกันค่ะ สายฝอมันต้องปึ้งกว่านี้ไม่ใช่เหรอทุกคน พยายามปัดมาสคาร่าเพิ่ม งัดขนตาขึ้นมาอีกนะคะ ต่อไปลิป อเมใช้ของ Baby Glam ค่ะ ใช้เป็นโทนสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะทุกคน ที่ทาอยู่ตอนนี้คือ Brown 01 ส่วนสีเนี้ย Brown 02 คล้ายกันกับสีแรกเลยทุกคน อเมก็ทาไปเลยนั่นแหละ เอาฟีล จบด้วยเบอร์ 04 ประมาณเนี้ยก็น่าจะฝอละมั้ง หลายคนบอกว่าอเมแต่งลุคนี้ในชีวิตประจำวันได้ไหม คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 5 แต่งเสร็จ 8 โมงเช้าพร้อมใช้ชีวิตพอดี มันขนาดนั้นจริงๆนะทุกคน มันแต่งยากอยู่เนอะเจ้า แต่แต่งเสร็จแล้วก็รู้สึกพอใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองดูโตขึ้นมาก เป็นไงคะทุกคนว่าสวยไหม อเมตั้งใจขนาดเลยนะ เพื่อนสาวของเราก็น่ารักมาก นางกำลังรีดผ้าให้อยู่ค่ะ เตารีดเนี่ยก็ไปจิกในห้องพี่ชายมานะคะ สะดุ้งสะเด็นหมดกู้คน hairpiece ของอเมเอง น้องๆ หลายคนถามทำไมผมพี่อเมยาวไวจัง ผมยาวได้ด้วย hairpiece ค่ะ เพื่อนนี่คอยหวีผมหื้อตลอดเนอะเจ้า อยากถ่ายคอนเทนต์อะไรบอกได้เลย เพื่อนสาวจัดให้หมดไม่มีขัด ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปด้วยนะคะ